เปิดหน้าออกมาอย่างชัดเจนแล้วนะคะว่าท่านเองนั้นได้สนับสนุน ให้เทียโก้นะคะมากระทำการ ดูหมิ่นได้ค่ามวยไทยสวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ ก็เป็นประเด็นอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับนายทีอาโก้นะคะนักชกกุนขแมร์นะคะประเด็นวันนี้ก็คือนะเห็นข่าวทุกสำนักเลยค่ะลงข่าวว่านายกรัฐมนตรีนะคะฮุนเซน ของกัมพูชานะเตรียมมอบสัญชาติกัมพูชาให้กับนักมวยทีอาโก้นะ และก็แถมเงินให้ด้วยนะบริจาคเงินให้ราวๆ 680,000 บาทนะคะโดย Facebook ของนายเสรีจันทรนะคะ ได้ ให้ไป 120,000 บาทเจ้าหน้าที่กระทรวงอัปสราที่เคยมาตรวจสอบวัดภูม่านฟ้าก็ให้ไปอีก 34,000 บาทนะคะและก็มีเศรษฐีชาวกัมพูชาบริจาคให้อีกมากมายนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะคนไทยเรามีความเห็นว่าไงนะคะก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูที่ Facebook นายเสรีจันทรนะคะ ก็นี่คือ Facebook ของเขาที่เขาประกาศไว้นะคะ ทีนี้เราจะไปดูคอมเมนต์ที่เพจไหนวันนี้เราจะไปเพจที่เพจ ชื่อว่าอาเซียนมองไทยนะก็เขาลงไว้นะคะเขาแชร์ของนายเสรีมาเนี่ยนะคะเราก็มาอ่านคอมเมนต์คนไทยก่อนนะ คนไทยรู้สึกยังไงนะที่สมเด็จฮุนเซนเนี่ย นะคะออกหน้าออกตาให้ทั้งสัญชาติให้ทั้งเงินให้ทั้งกล่องนะคะ ก็พอมาดูคอมเมนต์คนไทยก่อน เริ่มที่แอดมินก่อนแอดมินบอกว่าทีนี้รู้หรือยังว่าใครอยู่เบื้องหลังนะคนไทยเราก็หูตาสว่างละค่ะว่าที่เราลบกันอยู่กับเขมรในโซเชียลเนี่ยเบื้องหลังเขมรคือใครนะก็คือสมเด็จเขานี่แหละค่ะนะไม่งั้นนะ ก็คงไม่ได้สนับสนุนขนาดนี้นะรู้เห็นเป็นใจซื้อตัวนักมวยคนนี้ให้มาวางแผนมาทำลายนะมาเคลมมวยไทยนะมาว่ามวยไทยเนี่ย ไปคัดไปลอกไปก๊อปปี้กุนขแมร์กุนขแมร์คือต้นแบบนะล้วนแต่เป็นคำที่พวกนี้นะ ให้ทีอาโก้เนี่ยมันพูดออกมาเพื่อใส่ร้ายมวยไทยนะแล้วก็คนไทยก็เลยบอกว่า คนไทยบอกว่า ต้องยินดีกับเขาที่เขาจะได้สัญชาติใหม่ คนนี้บอกเปิดหน้ามาแล้วแอบอยู่ตั้งนานคงทนไม่ได้ เริ่มเพียงพล้ำต่อโซเชียลไทยแล้วเลี้ยงให้ดีนะเดี๋ยวมันหักหลังอีกขายหน้าทั่วโลกพลังโซเชียลไทยพร้อมกระทืบซ้ำใช่ค่ะนะคนแบบนี้นะกินข้าวใครก็เนรคุณคว่ำจานข้าวแตกมันกินข้าวไทยมา10 กว่าปีนะมันก็พูดเองฝึกมวยไทยมาตั้ง10 กว่าปีนะอยู่ๆวันดีคืนดีมันบอกว่าที่มันฝึกนั้นเป็นกุนขแมร์นะกุนขแมร์เพิ่งพูดมาเมื่อซีเกมที่ผ่านมาเนี่ย10 กว่าปีที่มันพูดมามันพลิกไปว่าเป็นกุนขแมร์นะคนแบบนี้ใครคบด้วยก็ รอวัน โดนเนรคุณเถอะค่ะ คนนี้บอกว่าคนเม้มนี้ก็บอกว่า ชาวขแมร์ต่างน้ำตาไหลลินเพราะซาบซึ้งในความใจดีของท่านผู้นำ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าท่านสมเด็จช่วยดูแลความเป็นอยู่ของคนในประเทศให้ดีก่อนนะคะจริงด้วยนะก่อนอื่นต้องดูแลนักมวย กุนขแมร์สัญชาติกัมพูชา ทุกคนให้ดีก่อนนะคะก่อนที่จะให้นักมวยต่างชาติที่มีสันดานเนรคุณแบบนี้นะคะขึ้นไปชูคอได้ข่าวว่าให้ทั้งเงินให้ทั้งบ้านให้ทั้งรถ โดยนายสรีจันทรนะ คนนี้บอกว่าก็ฮุนเซนสนับสนุนก็ได้อยู่ต่อไปยาวๆคนนี้บอกลงทุนน้อยกำไรงามคนนี้บอกตัวพ่อมาเอง แต่คนนี้มาทวงด้วยจ่ายค่าตัวบัวขาวหรือยัง นะคงไม่จ่ายหรอกหน้ามึนหน้าด้านนะบอกว่าจะให้เงินให้รถกับคนที่มาล้มพี่บัวขาวแต่พอพี่บัวขาวทวงเงิน2 ล้านรีบเลยรีบบอกว่าเป็นพี่น้องกัน คนนี้บอกว้ายพี่ฮุนจอมควักเงินเป็นบุญของพี่ที่ทีเอโก้มากค่ะคนแบบใดมักมีแรงดึงดูดไปในทางเดียวกัน งั้นยิมมวยไทยที่เกาะสมุยคงไม่ต้องเปิดส่งเงินให้ไปเลี้ยงพี่ที่เขมรแล้วมั้งคะแล้วพี่ก็คงไม่มีความจำเป็นต้องเข้ามาประเทศไทยอีกปิดปิดไปนะคะ คนนี้บอกเอาเงินไปช่วยเหลือประชาชนภัยแล้งที่ไม่มีน้ำใช้ก่อนจริงด้วยนะ คนนี้บอกจ่ายค่าตัวกันแล้วเหรอคนไทยนะรู้แล้วทีนี้นะว่าใครเป็นคนให้ ไอเทียโก้เนี่ยมาใส่ร้ายมวยไทยมาหักหลังมวยไทยนะมาซื้อตัวมันง่ายๆนั่นแหละค่ะแต่ค่าตัวมันก็ถูกเหลือเกินไม่ถึงล้านนะ ดูคนนักมวยที่ไปชกมวยค่ายวันแชมเปี้ยนสิเขา เจ้าของเวทีเขาน่ะ CEO เขาให้ค่าตัวผู้ชนะทีนะเป็นล้านโอ้อันนี้ลงทุนหักหลังแลกกับความเป็นอยู่ในประเทศไทยนะไปอยู่ในประเทศที่ตอนนี้แม้กระน้ำล้างตูดก็ยังไม่มีขอให้มึงเจริญเจริญนะ คนนี้บอกขอให้เป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยไปดีนะอย่ามาเกี่ยวข้องกันอีก เนาะ คนนี้บอกว่าอยากทราบจริงว่าคนเขมรคิดอย่างไรกับท่านผู้นำของพวกเขา ก็เขาก็บูชาสิคะชื่นชมสมเด็จเนี่ยเดี๋ยวไปดู ทีเนี้ย ไปดูว่าคอมเมนต์ของคน เขมรมั่งเนี่ยเขาพูดว่ายังไงนะเกี่ยวกับการเนี้ยนะ คนนี้เลยโอ้โหมาเลยสเลจันทร เมกามากับอีโมจิ รูปพนมมือหัวใจ3ดวงแล้วก็ธงเขมร3ผืนก็แสดงว่าขอบคุณขอบคุณฉันรักประเทศกัมพูชา นะ แล้วก็คอมเมนต์อีกคอมเมนต์นี้นะเขาบอกว่าไงเขาบอกตื่นเต้นจริงๆนี่คือคอมเมนต์คนกัมพูชาไม่มีอะไรจะพูดมีแต่คำพูดที่เคารพไหนไหมขอบคุณท่านสมเด็จที่รักคนกัมพูชากัมพูชาจะไม่ทอดทิ้งคุณทีเอโกเตเซล่า จะไปทอดทิ้งเขาแต่ระวังเขาจะทอดทิ้งคุณมึงนะคะขนาดประเทศไทยน่ะให้ข้าวให้น้ำให้ความเป็นอยู่ที่ดีมา10 กว่าปีมันยังทรยศได้ไอ้นี่ภาษาอะไรกับสัญชาติง่อยๆแล้วก็เงินไม่ถึงล้านเนี่ยมันพร้อมจะทรยศมึงทั้งนั้นแหละค่ะ บอกให้รู้ เนี่ยคนนี้บอกว่าหวังว่าทีอาโก้จะพยายามให้มากขึ้นเพื่อให้ชาวเขมรก้าวไปข้างหน้าและอยู่กับชาวเขมรด้วยใจบริสุทธิ์และความสุขมึงฝันเถอะค่ะนะว่ามันจะมีใจบริสุทธิ์ถ้าคนใดที่มันขายตัวได้นะมันไม่มีหรอกศักดิ์ศรีและความบริสุทธิ์ใจให้ใครอ่ะมันพร้อมจะฉกฉวยแล้วก็แว้งกัดนะ สำหรับคนที่ให้ประโยชน์มันมากกว่านะมันก็พร้อมจะทอดทิ้งคุณ นะคนนี้มาถ้าโอ้สติ๊กเกอร์หัวใจแล้วก็ ท่าพนมมือแล้วก็ ธงชาติเขมรคนนี้มาหัวใจ3ดวงแบบว่ารักมากคนนี้แบบพิมพ์มาเลยนะ ฟินจังในความโชคฟินในความโชคดีจริงๆในที่สุดเทียโก้ก็กลายเป็นครอบครัวเขมรเต็มตัวฉันมีความสุขมากที่ได้ช่วยเหลือคุณในทุกๆเรื่องโอ้จ้าโอ้โห อยู่อย่างมีความสุขอย่ากระเสือกกระสนข้ามพรมแดนมาหางานทำที่เมืองไทยล่ะนะเสพสุขอยู่กับพี่เทียโก้ไปเลยจ้ะมีพี่เทียโก้ทุกอย่างเขมรก็จะเจริญมีพี่เทียโก้สักอย่างเขมรก็เนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองศรีวิไลเฟื่องฟูเลยค่ะน้ำไฟไหลน้ำไหลไฟสว่างทางก็จะเป็น ลาดยางมะตอยทั่วทั้งประเทศนะมีที่พี่เทียโก้อย่างเดียวนี่ดีหมดเนี่ยเขมรน่ะนะคนนี้บอกว่าดีใจจังคุณพ่อแนะนำกระทรวงที่เกี่ยวข้องให้เทียโก้ได้สัญชาติ กัมพูชาในฐานะชาวเขมรฉันมีความสุขมากและขอบคุณพี่ชาย ที่ดูแลศิลปะป้องกันตัวของเขมรเสมอมาโอ้โหมันฝึกมวยไทยมาทั้งชีวิตและแค่มันอ้าปากว่ามันเป็นกุนขแมร์เนี่ยมันต้องบอกว่ามันดูแลมาเสมอมาเชียวเหรอ นะและคนนี้บอกว่าไงเทียโก้เจเซล่า และก็กัมพูชาประเทศเล็กๆที่มีประชากรน้อยแต่ก็ยังรักในศิลปะป้องกันตัวของเขมรทั้งความเป็นผู้นำและทั้งผู้นำและชาวกัมพูชาภูมิใจมากโอ้โหแล้วทีนี้ก็ มีอีกคอมเมนต์หนึ่งเนาะที่จริงมีคอมเมนต์มาตอบกลับนะแต่ว่ามันดูไม่ได้เหมือน Facebook มันซ่อนนะ คนนี้บอกฉันสนับสนุนสมเด็จเตโช นายกกัมพูชา 100% นะ ฉันก็สนับสนุนไอดอลเทียโก้ฉันมีความสุขโอ้ ทุกอย่างที่ทุกคนต้องการออกมาหมายว่า เป็นทุกอย่างที่ต้องการเวลานี้นะขอบคุณผู้นำขอบคุณเทียโก้ที่รักประเทศของฉันเหอ รักเลยค่ะได้เงินดีคะ คนโง่ก็ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดแหละค่ะ คนนี้บอกขอบคุณสันติภาพคนนี้บอกว่ายินดีด้วยนะ ยินดีด้วยกับบราซิลและก็กัมพูชา จะได้ featuring กัน ขอบคุณพี่ชายสำหรับการแบ่งปันที่ดี หมายว่าให้สงครามครั้งนี้เราเริ่มค่อยๆชนะ จ้าชนะเถอะจ้าเห็นเขาลิฟเข็มขัดเข้าไปเนี่ยโอ้โหโวยวายร้องแรกแหกกระเชิญจะให้สัมภาษณ์แต่สื่อบราซิล ทำไมเขาไม่ให้สัมภาษณ์ในสื่อเขมรอย่างเดียวล่ะทำไมต้องเรียกร้องหาสื่อบราซิลนะจะทำไมให้สื่อเขมรประเทศเดียวทำข่าวเข้าไปเลยจะได้ดังทั่วโลกขนาดไหนเขมรก็เป็นเจ้าอาณานิคมของทั่วโลกเป็นเจ้าอารยธรรมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนี่ อันนี้บอก congratulation นะเทียโกเตเซล่า โอ้โห ฉันมีความสุขมากโอ้จ้า อิจฉาจังเลยตื่นเต้นจังโอ้ยคนไทยก็อิจฉาเนี่ยอิจฉาอะไรคุณป้าเนี่ยอิจฉา ขอบคุณมาก ขอบคุณใครเนี่ยขอบคุณสมเด็จที่ให้เงิน คนต่างชาติเนาะแม้แต่ว่าประชาชนคนเขมรจะแทบไม่มีกินก็ไม่เป็นไรขอให้เงินต่างชาติไปเป็นล้านนี่ก็ตื่นเต้นดีใจ ฉลาดจริงๆคนเขมรเนี่ย ฉันจะยอมรับ ขอบคุณคุณพ่อสมเด็จโอ้โหเรียกสมเด็จเป็นคุณพ่อจ้าคนนี้ร้องว้าวเอาจ้า ขอบคุณสันติภาพคืออะไรงงนี่คือข่าวที่มีความสุขที่สุด ต่อให้มีน้ำกินน้ำใช้นี่ข่าวว่าฮุนเซนให้เงิน เตียโก้ทำให้คุณเป็นสุขโอ้ใช้ความสุขช่างหาง่ายจริงๆเนาะคนเขมรเนี่ยเนาะอิจฉาเลย ขอบคุณคุณพ่อสมเด็จก็เนี่ยลูกๆหลานๆทั้งประเทศขอบคุณสมเด็จโอ้โห สมเด็จก็เลยจะ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะคะได้ทั้งการทำลายมวยไทยได้ทั้งหัวใจประชาชน มีความสุขมากๆมีความสุขมากๆก็นี่แหละค่ะนะคะความเห็นส่วนใหญ่ของคนกัมพูชาและก็ความเห็นของคนไทยในกรณีนี้นะคะว่า ทีอาโก้เนี่ยไทยสัญชาติเขมรแล้วได้เงินรางวัลจากสมเด็จฮุนเซนเนี่ยก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะส่วนคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไงกับการที่ ท่านผู้นำนะคะได้เปิดหน้าออกมาอย่างชัดเจนแล้วนะคะว่าท่านเองนั้นได้สนับสนุน ให้ทีอาโก้นะคะมากระทำการ ดูหมิ่นได้ฆ่ามวยไทยนะคะด้วยการพลิกลิ้นจากที่บอกว่าฝึกมวยไทยมาทั้งชีวิตรักมวยไทยสักมวยไทยไว้เต็มหลังเบลเลอร์แล้วก็มาไปบอกว่าตัวเองนั้นเป็นมวยกุนขแมร์นะคะทำทุกอย่างในนามของกุนขแมร์ก็แสดงว่าหลังจากที่ทำลายชื่อเสียงเสร็จแล้วก็ได้ไปรับเงินรางวัลเนี่ยก็มันเป็นเหตุผลที่ชัดเจนแล้วล่ะค่ะว่าใครเนี่ยอยู่เบื้องหลังการทำลายมวยไทยการที่จะมาเกาะมวยไทยเพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองมีชื่อเสียงในเวทีโลกนะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกับคุณป้าได้ที่ข้างล่างนี้นะคะก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะแล้วก็ช่วยแชร์ให้คุณป้าด้วยเพื่อเปิดการมองเห็นนะคะคุณป้าจะได้มีกำลังใจเห็นมียอดวิวเยอะๆคุณป้าก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็พบกันใหม่นะคะเดี๋ยวท้ายคลิปคุณป้าให้ดูนะคะว่า สภาพนักมวย ดังกุนขแมร์เวลาชกมวยไทยอาการมันเป็นยังไงดูท้ายคลิปนะคะก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมที่รับชมมาสวัสดีค่ะ
หมัดซ้ายครับหมัดซ้ายครับโอ้โหล้มทั้งยืนครับ
ปล่อยต้นจับเป้าครับ ต้องนับ8ครับเลือดออกทางด้าน หางคิ้วซ้าย
โอ้ดุดันมากๆครับคือความแม่นยำอยู่ที่เราครับเมื่อสักครู่ครับ
ครับ ออกดีทั้งคู่อ้าวไม่ยอมลุกครับ เกมจบเลย game over เลยครับ